สวัสดีกันนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุณเบม Channel นะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสร้าง รถไฟไม่ใช้รางกันเลยนะครับ โอเค มาดูกันเลยครับ โอเค อย่างแรกเข้าเลย อันไหนก็ได้นะครับ เข้ามาครับก่อนนะ เอาไปไหนแล้ววะ โอเคเนี่ยตัวนี้นะ น่าจะผมนะผิดเวอร์ชันอะไรก็ได้ละมั้ง ยิ่งมีรถไฟละมั้ง ก่อนลืมแล้ว โอเค มาดูกันเลย วิธีการสร้างก็คือ เราต้องมีนี้ด้วย power เร็วนะครับ โอเค ตอนแรกต้องทำแบบนี้นะโอ้ยไม่ใช่ วางหนึ่ง แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ปั๊บ ปั๊บ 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 ปั๊บลักษณะนี้ แล้วก็เว้นมานี้ ปั๊บ ปั๊บ ตรงนี้ก็มาปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ วางตรงนี้ วางตรงนี้ ตรงนี้ปั๊บ แล้วก็มาตรงนี้ปั๊บ แล้วก็ต่อนี้ อันตรงนี้ไม่ต้องทำอะไร โอเค มา พอได้ตรงนี้ก็ละ เอ้ย อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้อง นะครับ โอเค มาทำกันเลยนะ ที่ยืนอันก็ดี โอเค แบบนี้ก็ได้ นะ ตอนนี้นะครับ แล้วก็คุณก็ยืนตรงนี้ เอาชิดมุม แล้วกดช้าๆนะ อย่ารีบ สัก30คันนะ นับด้วยนะ ของผมกี่คันก็ได้นะ แล้วแต่ เอาให้ขึ้นแบบ15คันขึ้นนะครับ จะได้เร็ว ยังไงมันจะได้ไม่หมดอะเชื้อเพลิง หลักการมันก็คือ ไง รถไฟมันจะดันรถไฟอ่ะ เนี่ยผมก็ไปเอาจาก พี่ ซีลอสเกมเมอร์นะครับ ผมก็เคยเห็นใน Minecraft แบบ PC หรือในคอมนะครับ ของพี่แท็กเกิลนะครับ ก็ คล้ายๆกันเลยนะ ใช้หลักการเดียวกัน คู่ครับ ผมใส่อีกดีกว่า ไม่ต้องเยอะก็ได้นะ โอเค อุด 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 แล้วก็กดขึ้นนะฮะเนี่ยกดขึ้นปุ๊บ แล้วก็ให้กดเดินไม่หน้าครับปุ๊บแล้วมันก็จะทำงาน ไม่มีรางครับ รถไฟไม่มีรางครับ แต่มันจะเสียก็คือมันจะเดินทางเฉียง นะครับมันจะเดินเร็วนะเร็ว เร็วกว่าวิ่ง แนะนำให้ไปแบบนี้ดีกว่าครับ โหเราเริ่มมาอยู่ชั้นสุดท้ายอะ ถ้าเราหลุดก็หลุดจาก รถคันนี้ อาจจะหลุดได้นะ หลุดได้ครับเราปั่น แล้วกดรัวๆอย่างนี้ โอ้โหหลุดไปทีละอัน ถึงนู้นก็ตามผมหลุดนู่นแล้วไปติดขบวนนู้นต่อ โอ้หลุด โอ้โหแตกโอ้โหแตกแล้ว หลุดไหมหลุดหลุดไหมหลุด หลุดไหมหลุดหลุดไหมหลุด แล้วมาเพิ่มอีกคันนึงครับโอ้โห ไม่หลุดนะครับอีกแต่อีกคันนึงไปแล้วถ้าหลุดผมก็ไปติดต่อนะฮะ ตรงไปเลยตรงไปเลย ถ้าผมหลุดผมก็จะไปติดอันนู้นแล้วผมก็ไปต่อได้แล้วลองว่าปลอดภัยนะอันนี้ จะเป็นผีจะยิงคุณหรือจะฆ่าคุณ โอเคประมาณนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการสร้างนะครับโอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย เอ้ย ถ้าชอบก็อย่าลืมกด ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดลืมนะไม่ใช่นะก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe นะครับบ๊ายบาย